สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันกับครูจ๋าและคุณครู
ดีค่ะ
อีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจ๋าและคุณครูบีจะพาเด็กๆมาทำอะไรคะ
จะพาเด็กมาทำคุกกิ้งนั่นเองค่ะ
เมนูอะไรนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำคุกกิ้งในเมนูอะไร เด็กๆ เห็นอะไรด้านหลังคุณครูทั้งสองคนไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูพร้อมๆกันนะคะ นับ 1 2 3 นี่เลยค่ะ วันนี้คุณครูจ๋าและคุณครูบีนะคะ จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม cooking เมนูแซนด์วิชค่ะเด็กๆ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าแซนด์วิชของคุณครูน่าทานไหม เด็กๆ อยากทำไหมคะ
อยากทำค่ะ
ถ้าเด็กๆ อยากทำนะคะ เราไปดูอุปกรณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกัน เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะเด็กๆ 1. น้ำสลัดค่ะ 2. ขนมปังค่ะ 3. ปูอัดค่ะ 4. แฮมหมูค่ะ 5. ผักสลัดค่ะ 6. มะเขือเทศค่ะ 7. มีดค่ะ 8. เขียงค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะคือถุงมืออย่างที่ 9 นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเอาผักไปล้างก่อนค่ะ ไปล้างผักกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อควรระวังนะคะ การใช้มีดนะคะ เด็กๆจะต้องให้ผู้ปกครองนะคะ ดูแลตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองค่ะ เมื่อเราล้างผักเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมะเขือเทศนะคะ มาหั่นเป็นแว่นๆค่ะ ไปหั่นกันเลยค่ะเด็กๆ หลังจากที่คุณครูหั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาแกะเปลือกปูอัดกันค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราแกะเปลือกปูอัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นกันเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเราหั่นอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำแซนด์วิชกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะนำขนมปังทากับน้ำสลัดนั่นเองค่ะ ไปทากันเลยค่ะเด็กๆ จากนั้นเราจะนำผักสลัดและมะเขือเทศมาวางเรียงให้สวยงามนะคะ ไปทำกันเลยค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ท็อปปิ้งของเรานั่นเองค่ะ ก็คือแฮมหมูและปูอัดค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือขนมปังอีกแผ่นโปะนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่กับน้ำมายองเนสค่ะ ไปทำกันเลยค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะแล้วก็หั่นหั่นหั่นเลยค่ะ ไปหั่นกันเลยค่ะ
วิธีการหั่นนะคะเด็กๆ เราจะตัดครึ่งแซนด์วิชให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ไปตัดกันเลยค่ะ
แซนด์วิชของคุณครูเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเด็กๆ ของเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมส่งมาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย